ขอกราบสวัสดีนะครับผม พบกับกระผมเซียนโป้นะครับผม ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาเลาะมายามนะครับผม ที่ต่อแมงจีชอนไว้นะครับผม ยังไงก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าก็ดีเพื่อนใหม่ก็ดีนะครับผม กับผมเซียนโป้เองนะครับผม วันนี้ก็จะพามาเลาะมายามนะครับผม ที่ล่อแมงจีชอนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงนะครับผม จะหมานหรือไม่หมานก็รอมาลุ้นกันนะครับผม ก็ล่อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม เพิ่งจะมาดูกันนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม หมานไม่หมานก็มาชมกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ตอนนี้เราก็ตี 4 กว่าแล้วครับผม เช้าตี 4 ของวันที่ 17 นะครับผม 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม เช้าเวลาตี 4 นะครับผม ก็ออกมาเลาะมายามนะครับผม เพราะว่าตี 5 กว่าๆก็ต้องเข้างานประจำนะครับผม ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับผม หาอยู่หากินตามธรรมชาติ บางคืนก็ได้ บางคืนก็ไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผม เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผม มาใกล้ๆครับผม ไม่ค่อยลงครับผม คืนนี้ไม่ค่อยลงเลย นี่นะครับผม ไม่ค่อยลงครับผม ก็ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับผม ไม่หมานครับผม ค่ำคืนนี้ เอ้ย สู้ธงหมายเก่าไม่ได้นะครับผม พอดีย้ายหมายมาก็ ย้ายหมายใหม่มาก็อย่างนี้นะ คลิปนี้ก็เซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่หมานครับผม ไม่หมานปานใดนะครับผม ขอกลับบ้านก่อนนะครับผม เตรียมตัวทำงานประจำต่อนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกลางทุ่งนาเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ